สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับก็มื้อนี้ก็มาสวนเบิดมือนะครับ มาดูแล อ่าโรงเห็ดนะครับ ดูแลอุณหภูมิเอาน้ำเข้านะครับก็ช่วงนี้ก็ ครับตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับอาพอดีเพิ่นสั่งหน่อไม้มานะครับ ก็หน่อนี่ก็พ่อแกงแล้วครับ พี่น้องนี่ครับ อ่า อันนี้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะพ่อพ่อพ่อเก็บได้นะครับ พี่น้อง ครับกลับไปเอาเครื่องมือใหม่นะครับ อ่าบ่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่านะครับ แบบนี้นะครับ ลองมึงพี่น้อง ตัดต่ำหลายกับบ่ดีครับ สูงหลายกับบ่ดี เบิ่งเอาเห็นพอดีพอดีครับ อันนี้ครับพี่น้อง นอนนี่ก็ประมาณสักเกือบโลแล้วครับพี่น้องก็นอนบ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ต่ำแห้งครับ ตัดพอดีพอดี ก็จะได้มีนอให้กินอีกนะครับสองสามนออ่านี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับก็ตัดอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ได้ซ้ำนี่นะครับบ่อวบปานใด อ่าแต่ว่ารุ่นรุ่นไม่บ่าวโชคก็จะเอา อ่าเป็นแกบนะครับ มาคุ้มไว้นะครับจะถ้าเบิ่งว่าจะอวบกว่าเก่าบ่ ก็นอจะสมบูรณ์กว่าเก่าหรือเปล่านะครับก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็จะเอาหน่อไม้ไปส่งเพื่อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาพ้อกันครับพี่น้องมื้ออื่นนะครับ ว่าจะมีงานอย่างแน่นะครับ อยู่ที่สวนแล้วก็ อาจจะถ่ายพี่ๆน้องๆได้เบิ่งอีกคือเก่านะครับก็ตอนนี้ก็ ขอกลับบ้านก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับผมก็เป็น มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ อ่าวันจันทร์ที่สี่ครับผม ครับเช้านี้ก็จะเป็นเวลาที่พ่อให้น้ำอีกแล้วนะครับ ช่วงเช้าสำหรับลงเห็ดนะครับ ก็จะให้น้ำช่วงแปดโมงเที่ยงแล้วก็ ช่วงสี่โมงแลงห้าโมงแลงนะครับ อีกเทื่อนึง ครับก็เดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับว่า อ่าความเปลี่ยนแปลงเป็นจังไดครับ หลังจากที่ อบก้อนเห็ดไว้ อ่ามือเครื่องแล้วครับพี่น้องครับก็ใกล้จะสองมือแล้วครับ กับประมาณบ่ายสองก็จะครบสองมือนะครับ ก็เดี๋ยวเขาไปเบิ่งครับ ครับเมื่อนี้ก็เอาโคมไฟมานำพี่น้อง โคมไฟมาด้วย ก็เป็นหน้าหนาวช่วง สงกรานต์พี่น้องก่อนสงกรานต์ มีความหนาวเข้ามาครับ อันนี้ครับ ก็เข้ามารู้สึกว่าจะหายใจยากพอสมควรนะครับพี่น้อง อุณหภูมิก็ ครับอุณหภูมิตอนนี้ครับประมาณยี่สิบแปดองศาครับ ข้างในครับ ข้างนอกนี่ประมาณสิบแปดครับพี่น้องครับครับนี่ครับสองมือครับ สองมือก้อนเห็ดกะ เริ่มนาเห็ดนะครับก็จะเริ่มสมานแผลนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง ก้อนเห็ด ก้อนเห็ดก็จะเริ่ม เกือบสีขาว เกือบเบิดแล้วนะครับ หลังจากที่เป็นสีขาวแล้วนะครับ ก้อนเห็ดก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ความเปลี่ยนแปลง ครับกับผ้ามาอัปเดตพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวจะให้น้ำครับ คือเก่ากันนี่ครับมา มาตอนบักนาวตอนะครับเมื่อวานนี้ก็ไล่สดไล่สดกับควันกิ้งไว้นะครับ ควันกิ้งไว้กับเมื่อนี้ก็จะมาท่าน้ำยาเลี้ยงรากนะครับ ท่าน้ำยาเลี้ยงรากแล้วก็ ทำการตอนเลยครับพี่น้อง ก็จะท่าไปทุกกิ่งครับ กับประมาณเกือบยี่สิบกิ่งพี่น้อง ครับกะปิผสม เอ็มร้อยครับน้ำเครื่องเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับกับยี่ห้อใดก็ได้เนาะ ก็ ขวดหนึ่งครับผม เอ็มร้อยหนึ่งขวด กับกะปิกับกระปุกน้อยๆครับผมกระปุกละสิบกว่าบาทนะครับน้อยสุดครับ ก็ใส่ยางละ กะปิกระปุกหนึ่งเลย เอ็มร้อยกับขวดหนึ่งครับ ก็ใส่เข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ครับได้ขวดหนึ่งกับอีกอ่าที่เหลือก็เอาไว้แช่นั่นก็ได้ครับ แช่ขุยบักเผาก็ได้พี่น้อง ครับก็ทำการตอนพี่น้องบาดนี้ ตอนการบ่ยากครับ ง่ายๆ เตรียมอุปกรณ์ไว้เบิดสู่ยางแล้วครับ เตรียมไว้ก็ง่ายครับผม อันนี้ครับประมาณนี้แหละกลางๆครับ อ่าโอเคพี่น้อง ครับมัดเลย ครับก็มัดประมาณนี้แหละครับ ตึงๆ ครับ หนึ่งตอน ครับแล้วครับผม ครับพี่น้องก็สามารถเฮ็ดเองได้ครับผมก็เฮ็ดเฮ็ดสเต็ปแบบนี้นี่คือได้นะครับ เฮ็ดแบบผมนี่คือ ก็ติดแน่นอนล่ะครับ พี่พี่น้องๆมีเวลาก็มีต้นไม้ที่อยู่ในสวนเฮาเอง ก็ตอนไว้ครับ ตอนไว้หลายๆ ขยายก็ได้ ขยายหรือว่าพี่น้องอาจจะโพสต์ขายก็ได้ครับ โพสต์ขายตาม Facebook เพจ กับเพจต่างๆนะครับ อ่านี่ครับ
บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัท บ่ต้องขาดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดปานยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่า หามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัว
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
แม่และพ่อ
เรียบเบิดแล้ว
รอคอย
ครับก็เหลือหลายอยู่ครับแต่ว่าก็ตอนแค่ แค่ที่มีตุ่มตอนนะครับ ก็ตอนไว้หลายครับประมาณ ต้นนี้ประมาณยี่สิบกว่าอันนะครับก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะนับมึงนะครับสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก ครับมองนี่ก็สิบหกแล้วครับพี่น้องเจ็ด สิบแปดข้างบน สิบเก้า ก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ครับ ยี่สิบสาม ครับก็ยี่สิบสามอันพี่น้อง ทั้งเบิด ครับตอนได้อีกหลายครับแต่ว่าเมื่อนี้ตุ่มตอนมีสำนีครับ อันนี้ครับนี่ก็ที่ตอนไว้ก้อนนานี้ครับ การลากออกเบิดแล้วต้นที่ จะเป็นต้นที่เพิ่นเสียบยอดมากนะครับ สำหรับต้น พุทรานะครับบักท่านบักท่านจัมโบ้นะครับ เนื่องจากว่าข้างล่างนี่จะเป็นต้นเก่านะครับ เป็นพันธุ์เก่า อ่านี่ครับตัดออก นี่ครับข้างบนนี่คือพันธุ์ใหม่ครับ ข้างบนนี่พันธุ์ใหม่แล้ว อันนี้ครับมองเทปเทปข้างมาข้างบนนี่คือพันธุ์ใหม่ครับ นี่ก็เป็นดอกแล้วครับพี่น้อง พอแต่ปลูกก็เป็นดอก เคี่ยวออกก้อนก็ได้ครับไม่ต้องเอา ให้เพิ่นเจริญเติบโต ครับเด็ดออกครับ เอาดอกออก ให้เพิ่นติดเป็นใบดีกว่าครับ ต้นยังหน่อยอยู่ ครับต้นยังหน่อยอยู่พี่น้อง ครับส่วนหอมก็เดี๋ยวจะได้หาเวลามากู้อยู่ครับ ดินยังเปียกอยู่ครับก็ถอนจะยากหน่อยนึงครับรอให้แดดแดดจักมือนึง ผมก็จะได้มากู้ครับหอมนี่ก็หลายครับ นี่ก็จะได้หลายโลอยู่เกือบสิบโลแล้วครับสี่แปลง ครับนี่ก็หงเปาซื้อพี่น้อง ก็ติดดีอยู่ครับ แต่มีหน่วยก็ ครับแต่มีหน่วยก็มาเด็ดออกพี่น้อง บ่อยากบ่อยากให้เพิ่นเป็นหน่วยครับให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน ติดหน่วยดีครับ กับพี่น้องที่ปลูกไม้เรามีปัญหานะครับ มีปัญหาด้านแมลงนะครับ ปลูก กับปลูกฝรั่งแล้ว อ่ามีแมลงมากัดกินยอดใบนะครับนี่ครับเฮ็ดคือบ่าวโชคนี่ ได้การครับนี่ครับแมลงวันทองเต็มเลยครับนี่ มีแต่แมลงวันทองนะครับแมลงปีกแข็ง เพิ่นก็จะมากัดกินใบนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ใหญ่เร็วครับตั้งแต่บ่มีแมลงมารบกวนนี่เพิ่นใหญ่เร็วครับ ข้าวเดียว ผสมเกสรฟักทองต่อครับบักอือ กับบ่าวโชคได้ย่างเบิ้งแล้วนะครับก็มีอยู่ ที่มีดอกเพิ่มขึ้นมากก็มีอยู่ ต้นหนึ่งนะครับ ครับก็มีเพิ่มมาดอกหนึ่งครับต้องผสมเกสรครับ นี่ครับบ่าวโชคกับย่างเมืองแล้วเมื่อกี้นะครับ อ่านี่ครับ ก็เป็น กำลังเป็นหมาครับ ครับก็เด็ดเด็ดดอกตัวผู้ก่อนพี่น้อง อ่านี่ครับ นี่ครับเกสร เกสรตัวผู้นะครับก็จะเป็นจังซี่ครับ ไปไปแบบนี้แหละ ครับไปไปเบาๆครับบริเวณ เกสรตัวแม่ โอเคครับเรียบร้อย ครับฉีกใบไว้ ให้เป็น กระไม้ไว้นะครับว่าเราผสมเกสรแล้วนะครับ ก็ติดเรื่อยๆครับสำหรับ บักนี้ครับ งานช่วงเช้าครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับมีหยังก็เฮ็ดไปครับ ก็ซ่อมเบิ่งครับ โอ้นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับเพิ่มมา ครับก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ จะเด็ดดอก เด็ดดอกตัวผู้ ก็ถือว่าดีนะครับที่มีดอกตัวผู้แล้วก็มีดอกตัวแม่มาพร้อมกันนะครับ ก็บาง พี่น้องบางคนเพิ่นปลูกนะครับเพิ่นกับเว้าสู่ฟังนะครับว่า บางคนก็ มีดอกตัวแม่นะครับแต่ว่าดอกตัวผู้บ่บานนะครับกับมีคือกันครับดอกตัวผู้บ่มีนะครับแบบบ่ทันได้บานสินะครับ แต่มันบ่พอดีกันนะครับบางคนก็ เกสรตัวผู้นี่บานแล้วครับแต่ตัวแม่บ่ทันได้เกิดจังซี่นะครับตัวแม่ดอกตัวแม่บ่มีเลยสินะครับ ก็บ่สัมพันธ์กันนะครับแต่นี่ก็ถือว่าดีครับที่มีทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ก็มาตรฐานครับผม อันนี้ครับไปไป ครับงานช่วงเช้ากับประมาณนี้แหละครับ ตามจริงต้องผสมอ่าดึกๆจังหน่อยครับ ผสมช่วงดึกๆประมาณเช้ามืดนะครับบ่กับบ่ดึกนะครับ ตามจริงต้องผสมตอนเช้ามืดครับ จะดีเลยครับ โอเคก็ เฮ็ดตำนี้ไปครับฉีกใบฉีกดอกก็ได้ครับ เข้าผสมแล้ว โอเคครับ ครับป้าป้าสวนข้างๆเพิ่นก็ มาเอาหญ้าครับ อากาศดีครับบ่มีแดด เดี๋ยวผมจะต่อน้ำครับเมื่อวานนี้ผมปลูกเพิ่มนะครับก็จะทยอยปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ต่อน้ำ ระบบน้ำครับบ่ยากครับ อ่านี่ครับระบบน้ำบ่าวโชค ครับระบบน้ำนี่ก็ดีครับผม ติดไว้ลักษณะนี้ก็โอเคครับ ก็บ่ยุ่งยากจังครับ ใส่ได้ ท่านขายสงกรานต์บ่นอนี่เนาะ ครับตอนนี้ก็ใหญ่ดีครับ อ่านี่ครับ ต้นก็ถือว่าโอเคอยู่ผมว่า ครับ ผมว่าใหญ่ได้อีกครับเนี่ย ก็อีกประมาณห้าหกมือก็น่าจะผมว่าโอเคนะครับน่าจะดีอยู่ ก็เดี๋ยวเช็คเมืองดินครับ ที่แรกว่าจะมาให้น้ำครับก็เลยมาเช็คดินมันก่อนโอ้ดินเปียกครับ ก็บ่ต้องให้น้ำหรอกครับ ปล่อย อันนี้ครับเอาหญ้าโอ
อย่ามัน
้ เอาแต่ช่วงนี้มันบ่
เอาช่วงเดียวเท่านี้ละ
บ่
จักหน่อยมันก็ใหญ่กายแล้ว
ใหญ่กายแล้วก็มีหญ้าก็สร้างมันบ่
ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็อัน สีฮอร์โมนเอา ซุ่มนี่สีใส่ปุ๋ยคือจังไดผู้ท่านใดนี่อยู่นะ มันเอาหญ้าแล้วก่อน
เอาหญ้านี่จอบตรงนี้น้อยแบบนี้เนาะโอ้เฮ็ดนี่ครับดี นี่แหละครับเอาเอาหญ้าดีแบบนี้ เฮ็ดมือลัดล่องสองล่องไปก็เดี๋ยวก็แล้วเนาะ
ค่อยบ่หนัก สักทีเดียว
เห็นเฮ็ดหลายมือแล้ว
เฮ็ดหลายมือเราว่านกับข้าฝนตกก็บ่เฮ็ด
ครับ กับบ้านก็เป็นของเจ้าของนะครับของเจ้าของกับบ่ฟ้าวครับไปเรื่อยๆว่างกับมา
บ้านก่อน ก็เล่นไป
ฝนตกแดดออกแห้งๆก็เข้าบ้าน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับมือละสองสามล่องสี่ล่อง
ฝนตกมันก็บ่ตายดอกเสียขึ้นไว้อย่างนั้นเปียก
อยู่ภูมีอย่างเนี่ย
โอ้ยมีดอกกระเจียวมีหน่อไม้
ดอกกระเจียวหน่อไม้ที่เป็นในไฟใหม่น้อยๆอ๋อ
หน่อไม้ไฟไหมเออแต่ว่ามันอยากอึดแล้วล่ะมันนั่นแก่แล้ว
หน่อไม้น้อยๆเนาะ
ดอกกระเจียวกำลังเกิด
ดอกกระเจียวอยู่ภู
ไอ้เล็กเด็กเขาทายลงเสียก็ขายในเงินสามร้อย
ดอกกระเจียวนะ
อืม
เมื่อวานเนี่ย
อืมมาละสิบบาท
โอ้ไปเอาขึ้นภูดอกกระเจียวพี่น้องขายมัดละสิบบาท ได้
มันเสียบได้หรอมันบ่ขึ้น
ได้เงินสามร้อยนี่ก็โอเคแล้วบ้านเฮาเนาะ
เออ มันบ่ขึ้นเลย
พอได้ พอได้ใส่
หวานคนซื้อดีดีคนสั่งมันว่าสั่นว่า
โอ้ดอกกระเจียวสิบบาทนี่ได้หลายบ่
สิบบาท
สิบดอก
สิบสองดอก
สิบสองดอกโอ้
สิบดอกสิบสองดอกเนาะ
ก็ดีครับผม เอาเพื่อนเอามาจังได คือเห็นเอาตะกร้าไป
เออตะกร้าไปแล้วก็ใส่
ถุงปุ๋ยบ่
ถุงผ้าให้เห็นไหม
สุเอาถุงไผ่
ถุงเป้ถุงผ้าให้เห็นไหม มันนั่นก็เอาใส่
อืม โอ้ได้เงินสามร้อยพี่น้องดอกกระเจียวเพิ่นไปหาเมื่อวานน่ะ ขึ้นภูนี่บ่ผิดหวังครับ แต่ว่าบ่าวโชคบ่ค่อยได้มีเวลาไปครับช่วงนี้
จักหน่อยเห็ดก็ออกเห็ด พอออกก็ไปเก็บเห็ดพอเฮา
เอาเห็ดเพาะจะออกเร็วๆนี่บ่
เอาก็เดือนสิมาคนนั่งกินนู่นแล้วก็เห็ดพอออกตา
อืม
เมษาพฤษภาไป
ผมสิเก็บเป็นน้ำหมู่ก่อนล่ะ <laughs>
เป็นเจ้าแล้ว
เป็นคือเก่าล่ะว่าติ แต่วันนี้เซียนเห็ดพี่น้องเซียนเห็ดประจำหมู่บ้าน <laughs> เซียนเห็ดเซียนเห็ด
เห็ดปะนะ
เก็บสู่ปีครับ
เก็บสุปี
ไปบ่ ไปบ่มีผิดหวังครับ ช่วงเห็ดละโงกที่ผมไปเก็บนะผมเก็บได้ตะกร้าไอ้กระตาหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าปลาเพียวเพิ่นได้หลายได้ครับเพิ่นขายได้เงินโอ้มือละพันก็เคยได้เห็นบ่
บ่เดียว
เอาก็ว่าได้รถไปหยังเลย
<laughs> คนเสี้ยนเขาอีหลีเขาค่อยได้
อ่าแม่นครับหาหกร้อยนี่ได้แน่นอนนะครับ
เออ
อ่าประมาณหาหกร้อยได้อยู่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าชุดใดที่ฟุกๆแน่เนาะไปเจอกลุ่มใหญ่ๆก็
เออ
ที่เป็นเห็ดละโงกอย่างเดียวเนาะ
ส่วนมากบ่ค่อยท่านคนหรอก
แม่น
คนไปไต่
คนไปไต่เอาครับซุมื้อนี้เห็ดนี่ บ่ทันเพื่อนดอกไปกลางเว้น
นี่หัวมัน อ้อยนี่มันออก
เป็น
อ้อยมันเป็นอ้อย
เป็นไร่อ้อยเก่า
แต่ถ้าบ่งานร้อนสิมาแย่งปุ๋ย
อ่าแม่นอยู่มาแย่งปุ๋ยเฮาก็เห็นเฮาก็ขุดออก จักเดือนได้ถอน
เอาจักเดือนละฮะ แต่ข่อยก็ขวบปีคือเก่าแหมหาคนเขาเจ้าก็หกเดือน
ฮะ เอาเอาปีหนึ่งเลยตินี่
เออก็ยามคนเราบัดนี้
เอา
รอรอเดือนมีนาเดี๋ยวข่อยก็เราค่อยมากู้มันบ่มีล่ะ
มันอยู่ศรีสะเกษมันอยู่บ้านบ้านผมคือเขาปลูกสามสี่เดือนนึงไหม
จักเดือน หั่นล่ะซุมนึงมันมีอยู่สี่เดือน
อ๋อมันเป็นคนละอย่างมันบ่
อืมซุมนึงสิมีแต่ว่าอันนี้
อันนี้นี่คือปีหนึ่ง
ย่างย่างหลายย่างต่ำหกเดือนแต่ว่าหังบ่กู้
บ่กู้กัน
เพราะว่าเฮาบ่มีเวลา
อ๋อเฮาเฮ็ด
กูก็สิท่มแรงท่มหยังสินะ
เฮาเฮ็ดอย่างอื่นพร้อมเนาะ
อืม
อ๋อก็เอาปีหนึ่งมาถอนเอาพี่น้องแบบว่า อ่าคล้ายๆครับ
เอาเวลาใส่เวลาว่างเอานะ
อ่าแม่นว่างก็เฮาก็ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้แล้วเวลาว่างเฮาก็ถึงเวลาเฮาก็มาถอนขายเอาดีกว่าปล่อยถิ่มไว้
หกเดือนคือจักเดือนนะ ปกติ
ผมว่าหกเดือนแล้วได้
หกเดือนละคนนึง
สำหรับมันนี่หกเดือนแต่ว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดแค่ปีเดียว
แต่ว่าสี่เดือนคือเจ้าว่าก็มี มีอยู่มันสี่เดือนเขาเจ้าปลูกฮอดน้ำมันให้หน้ามันสี่เดือน
อ่า ครับ
ทั้งนั้นกาฬสินธุ์ทั้งโอนทั้งสารคามหมด
ส่วนมากก็เฮ็ด
เขาเจ้าเฮ็ด
ส่วนมากก็เฮ็ดปีเดียวถอนเอาเทื่อเดียวบ่ได้มาปลูกอีกสินะ
เออถอนเอา ค่อยถามว่าปลูกบัด
อ่า
นาจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ว่างเนาะว่าง่ายๆหกเดือนถอนแล้วแต่บ่ว่างปลูกต่อ
เวลาหลาย นี่จักหน่อยก็สิไปเอาข้าวหน้าปังอยู่เลย
แม่นว่าโอ้
เกี่ยวข้าวหน้าปัง
เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
อืมมันเป็น ยามหนาวอ้อยก็ไปตัดอ้อย จังซี่เดี๋ยวมันจะอยู่แต่ว่างบ่มีหรอก
อ่าครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับ อ่าบ้านเฮาก็อยู่จั่งซี้แหละครับก็ มีหยังก็เฮ็ดไปครับนาปังเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปครับ ก็เป็นกำลังใจให้สู่คนครับผมครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับก็บ่ง่ายครับทุกอาชีพครับผมบ่มีความง่ายดอกยากในตัว มียากมีง่าย